วันนี้ตื่นเช้าก็ถือว่าไม่เช้ามากนะฮะ ก็จะมาดูตลาด อาหารทะเลยามเช้านะฮะ ที่พัทยา ที่ตอนเช้าครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ชาวบ้าน ที่เป็นประมงขนาดเล็กนะครับก็ เอาของมาวางขายกันตรงหาดนี่นะครับ วันนี้ท่าทางจะขายดีนะฮะ
เกี่ยวโดนหวยเปล่า ว้าว
เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุด ยาวนะฮะก็เลย คนเยอะ แล้วก็ของเริ่ม หมดไปแล้วนะครับ เราจะลงไปในหาดนะ นี่นะครับ จะเห็นเรือมาเทียบเลย นะฮะ บรรยากาศ ใครจะคิดว่าพัทยาตอนเช้าๆนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว คนมาอาบน้ำทะเลกันจะมีบรรยากาศแบบนี้ ไปดูที่คนมุงกันเยอะๆนะครับ เขามุงอะไรกัน นี่นะฮะเห็นเลยไหมฮะตะคงตะข่ายยังอยู่ตรงนี้ ปูเล็กๆ
เขาไปดองที่ไหนเขาซื้อข้างบนไงเขาเขาเหมารวมเขาเหมารวมก็เลยได้ฟรี มันจะมีใหญ่ข้างล่างข้างบนมันก็จะขึ้นกลับ
อืม อันนี้นะครับ อันนี้ก็หาดอยู่ตรงนี้แล้วฮะ เราอ้อมมาข้างหลังเลยครับ <laughs> ดูน้ำทะเล โอเคครับ
ไหนคะมีสามร้อยสองร้อยพี่ แล้วก็มีสี่ร้อยจะเป็นไซส์นี้ค่ะไข่ ประมาณนี้เลยพี่ประมาณโลนึง ไข่เป็นเนื้อปนกัน แน่นทุกตัวค่ะ ก็ตัวสวยพี่ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ
สรุปแล้ววันนี้ท่าทางจะไม่ได้นะฮะ